โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คลิปแรก 3 คู่จาก 3 ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลา 3 ทุ่มตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เบรนท์ฟอร์ด 31 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ไป 10 เกมล่าสุดบุกชนะคริสตัลพาเลซมา 2-1 นะครับตัวหลักคริสเตียนนอร์การ์ดบิยองเอ็มบิวโมเควินชาเดโยฮันวิสซ่านะครับเจอกับสเปอร์ 24 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 13 นะครับเกมล่าสุดในลีกเนี่ยแม่ไปแพ้คาบ้านกับเลสเตอร์มา 1-2 แต่ก็ไปแก้ตัวในยูโรปาลีกนะครับเปิดบ้านถล่มเอลฟ์บอก 3-0 ครับคือวันนี้ปอสเตโกครูหมดสิทธิ์ใช้งานพวกโรเมโรเจมส์แมดิสันแล้วก็โดมินิกโซลันกี้นะครับแกนหลักก็โรดิโกเบนทันกูดิยันครูเซฟสกี้ซนเฮงมินข้างหน้าเป็นริชาลีสันนะครับนัดแรกสเปอร์เปิดบ้านชนะมา 3-1 คู่นี้ตามหน้าเสือเข้ามองเบรนท์ฟอร์ดเป็นต่อนะครับแม่จริงๆสเปอร์นี่ฟอร์มเป๋จริงครับเพียงแต่ว่าพอลงไปเล่นจริงๆเนี่ยพี่เจตมองว่าเกรดบอลไม่ได้เป็นรองเบรนท์ฟอร์ดนะครับเกมแบบนี้น่าวัดใจสเปอร์ซื้อ 2 มุมจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับขยับไปที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันเลเวอร์คูเซ่นรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์อันดับ 15 เลเวอร์ 48 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 1 เกมล่าสุดในลีกเนี่ยบุกไปเสมอไลป์ซิก 1-1 กลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับเปิดบ้านชนะสปาร์ตาปรากมา 2-0 นะครับตัวหลักๆก็เหมือนเดิมกรานิตชาก้าปาลาซิออสข้างหน้าฟอเรียนเวียตพาทิกชิกนะครับเจอกับฮอฟเฟนไฮม์18 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 9 เกมล่าสุดในลีกเนี่ยเปิดบ้านเสมอแฟรงก์เฟิร์ต 2-2 นะครับกลางสัปดาห์เล่นยูโรปาลีกบุกไปชนะอันเดอร์เลตมา 4-3 นะครับตัวหลักๆก็โอซานคาบักอิลัสเบบูยังเจ็บดังนั้นเนี่ยแนวรุกก็นำดรังเดคามาลิกทอมบิชชอปกองหน้าอดัมฮาโลเซกนะครับนัดแรกเป็นเลเวอร์ที่บุกถล่ม 4-1 แน่นอนก่อนเกมเลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อเยอะนะครับแม้ว่าช่วงหลังฮอฟเฟนไฮม์จะเริ่มคืนฟอร์มไม่แพ้มา 3 นัดทุกรายการแต่ว่าเลเวอร์ก็เร่งเครื่องไล่จี้บาเยิร์นนะครับดูแล้วต้านยากวัดใจเลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านชนะขาดถึง 2 ประตูได้ครับ ปิดท้ายเวลาเที่ยงคืนไปดูดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานนะครับเอซีมิลานเจอกับอินเตอร์มิลานเอซี34 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 5 เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะปาม่า 3-2 นะครับแชมเปี้ยนลีกเนี่ยบุกไปแพ้ดินาโมซาเกร็บมา 1-2 ครับคือวันนี้ยูซุฟโฟฟาน่าติดโทษแบนคายวอลเกอร์ตัวใหม่อาจจะได้เล่นเลยนะครับที่เหลือทียนี่ไรเดอร์พูลิสิตราเฟลเลอัลกองหน้าอัลบาโรโมราตาเจอกับอินเตอร์ 50 แต้มจากการชนะ 13 เสมอ 5 แพ้ 1 เกมล่าสุดในลีกเนี่ยบุกไปชนะเลเช่มานะครับกลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านถล่มโมนาโกมา 3-0 ครับคืนวันนี้ไม่มีฮาคานชนาโนลูที่ยังเจ็บนะครับแดนกลางเป็นนิโคโลบาเลล่าพวกเฮนริกมากิทายานข้างหน้ามาคุสตูรามครับเพิ่งยิงแฮตทริกใส่โมนาโกน่าจะเล่นต่อร่วมกับมาคุสตูรามนะครับฤดูกาลที่เจอมาแล้ว 2 นัดเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับเอซีมิลานนี่ เป็นฝ่ายชนะนัดแรกมา 2-1 แล้วก็ในซูเปอร์คัพมิลานก็ชนะ 3-2 นะครับก่อนเกมเขามองอินเตอร์มิลานเป็นต่อแม้แต่ดูแล้วดูเหมือนเป็นของแสลงครับและยิ่งเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเนี่ยเกมนี้มีโอกาสออกเสมอนะครับซื้อ 2 มุมวัดใจ เอซีมิลานไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่คลิปแรกนะครับชอบไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์เลเวอร์คูเซ่นและ เอซีมิลานขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย